ค่ะแนะนำตัวนะคะ ชื่อสิรินันท์บริพันธกุลนะคะ รหัสนักศึกษาแรกเข้าก็คือรหัส สี่สาม ค่ะ ถ้าเกิดเป็นกายภาพบำบัดก็คือเข้าเป็นรุ่นที่ สิบเจ็ด ค่ะ เอาเข้าตามจริงนะคะ ตอนเรียนมัธยมปลายใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็คือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตในการที่จะต้องเลือกเรียนใช่ไหมคะ ว่าเราจะเข้าคณะไหน ซึ่งมันก็ส่งผลว่าจะต้องประกอบอาชีพอะไรต่อไปเนาะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะนะคะ ทีนี้เนี่ยก็เลยได้รับข้อมูลจากลูกสาวของเพื่อนคุณพ่อนะคะ ว่าวิชาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าที่จะเรียนก็คือกายภาพบำบัด เพราะว่ามันได้เกี่ยวข้องกับคนในช่วงที่เขาต้องการความช่วยเหลือด้วย ตอนแรกๆเลยนะคะ ก็คือว่าช่วงของปีหนึ่งเนี่ยนะคะเนาะ เรายังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวอาชีพนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนตัววิชาทั่วไปในมช.ใช่ไหมคะ ก็จะยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก ทีนี้พอเริ่มปีสองเนี่ยเริ่มเข้าตัวเมเจอร์ละ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ้วิชาชีพนี้มันมีอะไรที่ลึกมากกว่าที่เราได้รับข้อมูลมาอีกด้วยซ้ำเนาะ อีกอันนึงที่ประทับใจก็คือตอนที่ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลประสาทนะคะ เป็นของแขนงระบบประสาทเนาะ ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งที่อุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้เกิดเหมือนกับว่าอัมพาตครึ่งท่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ตอนแรกเลยคุณลุงมาเนี่ยเคลื่อนย้ายเตียงบนเตียงไม่ได้เลยสักอย่างเนาะ แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยตอนนั้นก็คือว่า เราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เขามีกำลังใจเนาะ แล้วก็พูดตามภาษาเราไปอะว่าแบบว่าของคุณลุงเองเนี่ยยังดีที่ยังมีสุขภาพพื้นฐานที่ยังดีอยู่เนาะ ยังสามารถที่จะมีศักยภาพในการฟื้นตัวได้เร็ว ถ้าคุณลุงเนี่ยให้ความร่วมมือในการรักษาและเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะกลับมาช่วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อยๆยืดตัวขึ้นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณทำได้สู้ๆนะคะ ค่ะ มองไปข้างหน้าแล้วค่อยๆเดินไปนะคะ สู้ๆค่ะ
ตอนนั้นก็รักษามาเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะจากคนที่นอนใช่ไหมคะ เปลี่ยนมาเป็นนั่งข้างเตียงได้ ทำกิจวัตรประจำวันเองเล็กๆน้อยๆได้ จนสุดท้ายอะค่ะ วันสุดท้ายที่เราไปฝึกก็คือจับเขาลุกขึ้นมายืนแล้วก็เดินได้ ถึงแม้จะไม่กี่ก้าวอะ คือสำหรับเราเองเรารู้สึกแค่สองสามก้าวมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะมีความหมายอะไรมากใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนคนนึงอะค่ะ ที่ตอนนั้นคือเขารู้สึกว่าตัวเองไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วอะ มาเดินได้สองสามก้าวอะเขาน้ำตาซึมเลยนะ คือเขาดีใจอะ จริงๆแล้วของเทคนิคการแพทย์เนี่ยค่ะ ที่จะบอกก็คือมันจะมีสี่สาขา ซึ่งแต่ละสาขาก็จะมีความจำเพาะเจาะจงเนาะ แต่ถ้าเกิดสาขาที่ใกล้เคียงกับกายภาพบำบัดและมักจะทำงานกันเป็นคู่เนาะ ก็คือกิจกรรมบำบัด เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมรักษาฟื้นฟูคนไข้เหมือนกัน จะต้องเจอคนไข้จริงๆเหมือนกัน แล้วก็เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้คนคนหนึ่งที่เสียฟังก์ชันการทำงาน การทำชีวิตกิจวัตรประจำวันไปอะค่ะ กลับมาทำได้อีกครั้งเนี่ยค่ะ ส่วนเพื่อนๆอีกสองสาขาก็คือรังสีเทคนิคกับเทคนิคการแพทย์เนี่ย ด้วยลักษณะงานเราอาจจะไม่ถึงกับได้เจอกันมากเนาะ เพราะว่าลักษณะงานมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คือเรื่องความสัมพันธ์ความเป็นพี่เป็นน้องการช่วยเหลือหรือการเข้าร่วมกิจกรรมในร่วมกันนี่คือก็ยังเจอกันอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็คือถ้าสี่สาขาวิชาเนี่ยจะเจอกันมากขึ้นก็คือในระดับของบัณฑิตศึกษา ซึ่งทั้งสี่สาขาเองเนี่ยก็จะมีความจำเพาะเจาะจงแล้วก็มีเสน่ห์ของตัวเองเนาะ แต่พูดได้ง่ายๆว่าคณะเราเนี่ยถือว่าเป็นมือขวาของแพทย์เนาะ เพราะว่าการที่แพทย์คนหนึ่งอะค่ะจะให้การวินิจฉัยหรือว่าให้โปรแกรมการรักษาอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องได้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำจำเพาะเจาะจงต่อลักษณะของคนไข้นั้นๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นคณะที่ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ จะคิดว่ามันมีมันจะเห็นว่ามีเสน่ห์มาก เพราะว่าเราจะได้ใช้ทั้งศิลปะ กับตัวความรู้เองด้วย ผสมผสานกับศิลปะของการที่จะต้องสื่อสารเนาะ จะต้องเข้าอกเข้าใจจิตใจของคนไข้นะคะ เพราะอย่าลืมว่าคนที่ป่วยเองไม่ได้ป่วยแค่กายเนาะ จิตใจเขาก็แย่ไปด้วย คนในครอบครัวเขาเองก็ด้วยเนาะ ถ้าเกิดยังไง ถ้าเกิดสนใจก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ จะเป็นวิชาชีพหนึ่งที่ทำให้มีความสุขไปจนตลอดของการที่ประกอบอาชีพนี้นะคะ
ค่ะคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับผิดชอบผลิตบัณฑิต สี่ สาขาวิชาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ระดับปริญญาโท สี่ หลักสูตร และระดับปริญญาเอก หนึ่ง หลักสูตร ในบรรดา สี่ สาขาวิชาชีพของคณะเทคนิคการแพทย์ เป็นสาขาวิชาที่ร่วมกันรับผิดชอบ ดูแลสุขภาพของประชาชน ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชรา วิชาชีพที่หนึ่ง เทคนิคการแพทย์ ช่วยในการวินิจฉัยโรค ติดตามการรักษา และดำเนินการวิจัยเพื่อที่ส่งเสริมสุขภาพ ภาควิชากายภาพบำบัด หรือผลิตนักกายภาพบำบัดช่วยดูแลผู้ป่วยในแง่ของการฟื้นฟูสภาพร่างกายให้การรักษา ผู้พิการ วิชาชีพกิจกรรมบำบัด ดูแลประชาชนตั้งแต่วัยเด็กได้แก่เด็ก ที่มีภาวะผิดปกติ เช่นเด็กออทิสติก ต้องมีการฟื้นฟูในการทำงานโดยอาศัยวิชาชีพ หรือกิจกรรมในการทำงาน ช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพ และรังสีเทคนิค ทำหน้าที่ช่วยการวินิจฉัยโดยใช้ภาพถ่ายทางรังสี ซึ่งทั้งสี่สาขาวิชาได้ร่วมกัน เป็นจุดเด่นของคณะในการเรียนการสอนที่มีการบูรณาการในวิชาชีพทั้งสี่ซึ่ง ถือว่าเป็นคณะเดียวที่บูรณาการถึงสี่สาขาวิชาไว้เข้าด้วยกันค่ะ ขอฝากถึงน้องๆที่ประสงค์จะศึกษาด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ขอให้พิจารณาสาขาที่ จัดการเรียนการสอนในคณะเทคนิคการแพทย์นะคะ ไม่ว่าเทคนิคการแพทย์ รังสีเทคนิค กายภาพบำบัด หรือกิจกรรมบำบัดนะคะ น้องๆที่ประสงค์จะศึกษาควรจะมีลักษณะของน้องที่มีความมานะพยายามนะคะ มีจิตใจช่วยเหลือผู้ป่วย เพราะว่าจะได้ดูแลสุขภาพ มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ มีการศึกษาเล่าเรียนที่จะต้องแม่นนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้วิชาชีพที่ถูกต้องตามหลักวิชาการสากลเนี่ยมาดูแลผู้ป่วย ฉะนั้นน้องๆที่มีความมานะพยายาม มีจิตบริการนะคะ มีจิตเมตตาเข้ามาเรียนในคณะนี้จะสำเร็จทุกคนค่ะ